เขาก็หาว่าเถอะกูมีเงินมีเงิน ไม่มีเงินแล้วไปเลี้ยงหมูกระทะทหารได้ยังไง เมื่อวานนี้ก็กู้สมเด็จปรินมา1 ล้านบาท เพื่อเอาเข้าครัวไง นี่เขาคิดว่าเรามีเงิน แล้วไม่มีเงินแล้วเอาไปแจกคนทำไม ก็มันก็ไม่มีเหมือนกันตอนนั้นกูมีพอดี ตอนนี้พวกเราเป็นหนี้ร่วมกันแล้วนะ เอาอยู่ด้วยกันไง จะปฏิเสธได้ <laughs> ไม่มากหรอกประมาณ10 กว่าล้านนี่แหละ ปีนี้เป็นปีที่กูมีหนี้มากที่สุดปกติ มีปีกายปีก่อนนะ11 ล้านก็เยอะนะ ทุกปีเนี่ย6-7 ล้าน นะ ปีนี้ถือว่าเครดิตกูดีขึ้น นะ เมื่อวานโทรไปหาพอดีไอ้หนึ่งไอ้ปิ่นมันอยู่ด้วยกันกูกู้เงินหน่อยเว้ย อ้าว บังเอิญได้มาพอดีก็เลย อ่ะ โอนให้แม่ชีจันเข้าครัวไปแล้วกลัวไม่มีอะไรกินกัน เห็นไหม